โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อเงี้ยวนะคะนพรัตน์ ไพบูลย์ยิ่ง
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการข้ามโคตรอาจารย์เอาอะไรมาแสดงจะเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อ วันนี้ก็อยากจะแนะนำว่า เงี้ยว เนื่องจากว่าเป็นคนปรุงชาเนาะทำชาคือคุณแม่เนี่ยทำสวนคาโมไมล์
อืม
ก็เลยอยากจะเอา วัตถุดิบเนี่ย มา adapt ทำอะไรได้บ้างก็เลยเอา วัตถุดิบเนี่ย
ครับผม
มาคิดเป็นงานในเชิงพุทธศิลป์นะคะก็มาปรุงชาโดยใช้ concept ว่าจิบรู้สู่ใจ
จิบพุทธ
จิบสู่ใจ
จิบจุดจา
หรือจิบรู้สู่ใจนะคะ ภาษาอังกฤษก็เป็น Artisan for Mindfulness Sip ก็คือว่างานนี้เนี่ยยกอาศัยอยากให้คนที่มา ดูงานเนี่ยสัมผัสประสบการณ์ของการเห็น ดูริมชิมรสนะคะแล้วก็มา test มาชิมผ่านอายตนะ6ช่องทางนี้นะคะแล้วก็ให้มาสัมผัสมาดมมาชิมมารับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง6
อ่า อ่า ก็คือสัมผัสผ่านลิ้นของเราผ่านชา
ใช่ใช่ใช
แล้วก็ผ่านกลิ่นจมูกด้วยเพราะว่าอันนู้นเขามีรูปรสมีรูปมีเสียงอยู่แล้ว
่ ใช่ใช่
ของเราจะในส่วนตัวนี้
ใช่
ตัววัตถุดิบข้างหลังอาจารย์เอามาแบบปลูกมันเป็นออร์แกนิกหรือว่าปลูกเองหรือว่าไง
เป็น คือเป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นเกษตร
ผมรู้จักอย่างเดียวอ่ะเก๊กฮวย
<laughs> ค่ะมันเป็นเกษตรอินทรีย์กลุ่มด้วยนะคะแล้วก็เราเอามาเนี่ยเป็น
อ๋อ โอเค พวก
element ต่างๆเอามาประกอบเพื่อให้เห็นธาตุวัตถุอะค่ะธรรมชาติที่มันมีความงามผ่านสายตานะคะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอาศัยเขาในการที่จะสร้างอายตนะให้คนจิบเนี่ยรู้สึกตัวในขณะจิบ
อืม
นะคะบางคนเนี่ยจิบไปเนี่ยคุยไปไม่รู้ตัว
อืม
แต่ในขณะที่เขาจิบอย่างรู้สึกตัวเนี่ยเขาจะรู้ว่ารส รู้สึกพอใจไม่พอใจ
อืม
นะคะรู้สึกร้อน นะคะผ่านอายตนะลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือให้รู้ขนาดไปอ่าได้
ให้รู้ขณะนั้นนะคะ แล้วก็ให้รู้ว่าจิตกำลังทำงานประสาทสัมผัสรู้รสอะไรบ้างนะคะ
ครับผมได้ส่วนตัวอันนี้ก็คือมันส่วนผสมในชาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น element
คือ basic หลักคือจะเป็นใบชาอยู่ก่อน
เป็นดอกไม้ค่ะเป็นดอกไม้คือของเงี้ยวเนี่ยจะเน้นดอกไม้
แล้วก็ เป็นดอกไม้ ชาจากดอกไม้ครับคำว่าชาไม่จำเป็นต้องมาจากใบชาอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วอ่ะ artisan เนี่ย artisan แปลว่าสมุนไพรเนาะเป็นพวกสมุนไพรดอกไม้ต่างๆนะคะแล้วก็
อ๋อสมุนไพร อืม
artisan artist มันเหมือนบวกกับ tisan ใช่ไหมคะแต่เนี้ย
อืม
artist มันก็แบบ artisan มันคือผู้หญิงที่ทำงาน craft อ่ะ
อืม
แล้วก็เงี้ยวก็เลยมา ทำในส่วนนี้ค่ะเพื่อ blend ชาออกมาให้รู้สึกว่ามันผสมผสานกับพุทธศิลป์ยังไงนะคะรับใช้ในเชิงของศาสนาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้ครับผมดอกไม้ต่างๆนี่เป็นดอกไม้ในบ้านเราหมดผมเห็นใบเตยด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ใบเตยอันนี้ดอกเก๊กฮวยนะคะอันนี้บันไม่รู้โรย
เก๊กฮวย บัตรไม่โรยเอามาชงได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้หมาก
ไม่ใช่ค่ะมะตูมอันนี้เป็นมะตูมอันนี้ดาวเรืองดาวเรืองสดใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวกเกสรบัวหลวงอันนี้ข้าวคั่วเนี้ยก็คั่วเองนะคะเป็นข้าวหอมสีนิลเนี่ยเราก็คั่วเองนะคะอันนี้ก็ปลูกเอง
อะไรเอ่ย มะตูมหมอ ดาวเรือง ครับผม ได้ครับ ปลูกเองหมดก็คือเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ใช่ คาโมไมล์ใช่ค่ะคาโมไมล์เราก็ปลูกเองนะคะเนี่ยค่ะ ของต่างๆแล้วเปลือกส้มเราก็อบเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ mix วัตถุดิบเนี่ยมา blend เป็นชา
อ๋อมารวมไปตรงนั้น
ค่ะ มารวมเป็นชา
แล้วมันจะออกเป็นสัมผัสต่างๆเป็นรสต่างๆเป็นกลิ่นต่าง
ใช่ค่ะเป็นรสต่างๆกลิ่นต่างๆเพื่อให้เขารู้ว่ากลิ่นที่คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้รสอาจจะเป็นฝาดเป็นขมเป็นหอมหวานอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สัมผัสณปัจจุบัน
ๆอ่า ได้ครับแล้วเทคนิคการชงชาอันนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงอาจารย์เล่าให้ฟัง
จริงๆแล้วเนี่ยการชงชานะคะก็เป็นลักษณะสากลทั่วไปคือเนี่ยจะไม่เน้นเป็นชาจีนนะคะที่นี่จะไม่ใช้ชาจีนเลยมันนอนคาเฟอีนนะคะแล้วก็ไม่แต่งสีไม่ใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม อันนี้อาจารย์ยกอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือการปรุงมาแล้วคือเงี้ยวปรุงอ่ะอันนี้เป็น awake เป็นคอนเซ็ปต์ awake ก็คือชาในงานนี้เงี้ยวทำขึ้นมา3ตัวคือเป็น awake awareness แล้วก็ปิตินะคะ
อ่า
awareness ก็คือการรู้ตื่น
อ่า
awake โทษทีรู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะก็คือเป็น
ตื่น
awareness คือผู้รู้ผู้ตื่นก็คือ awake
ครับผม
แล้วก็ผู้เบิกบานก็คือปิติ
อ๋อปิติในตรงนี้ก็คือผสมออกมาอันนี้คือมันที่
มัน อันนี้เป็น awake
เอาเว
awake ลองชิมดูไหมคะอยากให้ชิม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจารย์อธิบายดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทางบ้านเนี่ยอ๋อก็คือกดลงมาอันนี้ใส่ความร้อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็กดลงไป
ใช่ ค่ะ
นิดเดียวครับ
อยากให้ชิมก่อนค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือ
จิบสู่ใจจิบรู้สู่ใจ ค่ะให้เทสลองชิมค่ะ
อืม ก็โอเคมีออกเผ็ดนิดๆเผ็ดจากอะไร ออกเผ็ดนิดๆจากพริกอ๋ออาจารย์ใส่พริกด้วย
เผ็ดจากพริกค่ะ เผ็ดจากพริกรู้สึกยังไงคะในขณะ
ก็รู้สึก โอเคนะซ่าๆแล้วก็มีเผ็ดนิดๆแล้วก็โอเครู้อะว่ามัน
ลิ้มรส แล้วใจรู้สึกไงคะชอบไหม
เป็น ก็ใช้ได้นะก็ดีนะถามว่าชอบไหมกลางๆผมอาจจะไม่ใช่เป็นโคขาที่กินของร้อนอะไรพวกนี้ได้ครับผมในลักษณะ
ใช้ได้ อ๋อค่ะ คืออยากให้ดูใจอะค่ะว่ารู้สึกกับมันยังไงกระทบรู้สึกร้อนรู้สึกภาวะที่
ส่วน รู้สึกว่ามันซ่าในปาก
กระทบ
แล้วก็เผ็ด เผ็ดที่ลิ้นจากพริก
ก็
ในส่วนตัวนี้เพราะ
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบปฏิฆะเกิดจากใจใดๆไม่มีค่ะ
ไม่ มีอะไรครับได้ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ก็เป็นอาจารย์อุปกรณ์ที่เรามา
ให้เทสค่ะให้เทสชิมเพราะว่า
ให้เทส
อันนี้เราอยากให้ ผู้ที่มาสัมผัสนะคะมาชมนิทรรศการเนี่ยได้ทดลองชิมแล้วก็ได้รู้ว่าจิตที่ผ่านอายตนะ6เนี่ยภายในภายนอกเนี่ยค่ะรู้สึกยังไงในขณะที่ดื่มเพื่อเจริญสติปัฏฐานนะคะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะผ่านชา
ครับผม
ตัวนี้3 ส่วนนะคะ
ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการชงชาทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ได้อันนี้ก็เป็นกา
ค่ะแล้วก็จะมีเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะ
เป็นน้ำร้อนอันนี้ก็ชงอันนี้เป็นอะไรเอ่ยสูตร
อันนี้เป็นปิติค่ะชาปิติ
ปิติ อ๋อก็จะหยิบ อันนี้เติมอะไรครับ
ค่ะ
เปลือกส้ม เปลือกส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นเปลือกส้ม
ส้ม
เผา burn อ่ะ อ๋อก็คือ burn อ่ะ
โทษที
เหมือนลมควันเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คืออยากให้สัมผัสอายตนะทางกลิ่น
ทางกลิ่นด้วย
ค่ะ
อ๋อก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นปิติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปิติ
อ๋อแต่เราก็เอาแต่น้ำกากก็
ใช่
แยกออกไป
ใช่ค่ะ
พยายามจะโฟกัส รู้สึกว่ามีสมุนไพรนะดีอันนี้สดชื่นอันนี้รู้สึกไม่ได้ กลิ่นหอมๆกลิ่นส้มอ่ะกลิ่นเปลือกส้มเลย
ค่ะมันจะประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ปรุงพิเศษนะคะ
ได้ครับ อันนี้ก็กลิ่นดีอ๋อนี่ก็คือปิติก็จะเป็นรู้ขณะรู้แต่ส่วนผสมในลักษณะอย่างนี้
ใจรู้สึกยังไงคะ
ก็โอเคนะดีปิติดีแล้วก็อันนี้ รู้สึกดีกว่าแก้วเมื่อกี้มันไม่เผ็ด มันก็รู้สึกว่าแก้กระหายได้
อ๋อ
ในลักษณะอย่างนั้นครับ
อ๋อ
ก็คืออยากกำลังกระหายน้ำอยู่พอดีก็ยัง
อ๋อ
รู้สึกดีอันนี้แก้วนี้รู้สึกดีแล้วก็มีกลิ่นดีด้วยในส่วนตัวนั้นได้
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ส่วนอันนี้อาจารย์ออกมา
อันนี้เนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์อะค่ะเป็นเชิงสัญลักษณ์คือจริงๆแล้วเนี่ย คือโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ทำชาใช่ไหมคะทำชาแต่อันนี้เนี่ยเนียวอยากใช้ชาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติและภาวนาคือดื่มไปเนี่ยในขณะที่คุณจิบ
อันนี้คือ ครับผม อ่า อืม
ให้คุณรู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกถึงอายตนะภายในภายนอกนะคะสัมผัสกับลิ้มรสที่รู้สึกนะคะแล้วเราก็จะเข้าใจว่าอายตนะ6เนี่ยที่มันผ่านกระบวนการการสัมผัสผัสสะของเราทั้งภายในภายนอกของตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไง
อืม
นะคะ
ก็คือจะมีแบบเป็นสี
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เหมือนที่ชงให้
ใช่ใช่มี awareness มีใช่
มีเบิกบานมีผู้ตื่น
แล้ว
ผู้รู้
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ awareness wake แล้วก็ปิติ
อ๋ออาจารย์ก็ใช้สีมาแทน
ใช่ค่ะคือชาดอกไม้ทั้ง3ชุดเนี้ยเบลนขึ้นมาเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสเปิดใจให้ จิบชานะคะเพื่อให้ได้ใจได้หยุดพักนะคะแล้วก็สังเกตความรู้สึกตัวในปัจจุบันเพราะว่าการจิบชาเนี่ยคุณทุกการจิบชาคุณจะรู้สึกตัวได้แล้วมันก็คือศิลปะที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณแล้วอะค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ได้ในงานเทศกาลอาจารย์อยู่ทุกวันไหม ไม่อยู่ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันแต่ว่าอยากเชื้อเชิญมานะคะมาสัมผัสมาเปิดดมเนี่ยดมได้คืออยาก
ไม่ทุกวัน ก็คือมา ดมอ๋อพวกนี้ดมได้
ให้ดมเปิดดม
อันนี้คือวัตถุดิบ
ใช่ค่ะอันนี้ ดมแล้วก็รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบใจรู้สึกยังไง
อันนี้ยังอันนี้คล้ายๆตะไคร้ ใช่ไหมฮะคล้ายๆก็รู้สึกสะอาด
รู้สึกยังไง คือพอเราบอกเนี่ยมันเป็นภาษาสมมุติตะไคร้อย่างงู้นอย่างนี้แต่กลิ่นก็คือกลิ่น
อ่า รู้สึกสะอาดกลิ่นสะ
กลิ่นก็คือกลิ่นแต่พอเราไปให้ความหมายมันเป็นไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหมคะเป็นตะไคร้ตะไคร้มันก็คือกลิ่นมันจะมีความหอมไม่หอมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปสัมผัสมันมันจะเกิดความชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมา
อ่า ครับ อ่า ครับผม ได้ครับอ๋อก็มาเลือกชมตรงมาดมตรงนี้ได้
ค่ะ ใช่มาดมสัมผัสได้ค่ะ
ก็จะมีหลายๆอย่างอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็คือ element ของตัว
ของแต่ละตัวเอามาจัดเรียง
ใช่ดอกไม้แห้งสมุนไพรดอกไม้แห้งแล้วก็จัด composition การวางเรียง นะคะให้มัน
วางเรียง
มีสะท้อนเอกลักษณ์ของอัตลักษณ์ของเขาเองอะค่ะ
ก็เป็น installation ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอทิ้งกาลเวลาผ่านไปสีมันก็จะเปลี่ยน
ใช่ใช่นี่ก็จะเก็บถ่ายรูปไว้ค่ะว่าในขณะนั้นใช่มันจะเป็นยังไงยังไงอะค่ะ
ทุกวัน อ๋อพอจบนิทรรศการอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
อาจจะเข้มขึ้นหรืออาจจะจางลงก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อสวย
เนี่ยค่ะก็คือจากชานะคะเหตุแห่งชา
อ่า
สู่วิชาวิชาคือความรู้ความรู้ที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเหตุแห่งชาก็คือชาที่มาจากธรรมชาติแล้วก็มาถึงวิชาก็คือผ่านอายตนะหก
ได้ ได้
ให้รู้สึกตัวนะคะจิบชาอย่างรู้สึกตัว
ได้ครับผม
จิบสู่ใจค่ะ
ส่วนไอ้ที่เป็นสำเร็จรูปนี้ขายหรือจำหน่ายหรือว่ายังไง
คือในงานยังไม่มีจำหน่ายคือถ้าสนใจก็คือโทรมาแล้วก็ เป็นลักษณะของ
Pre-order
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็น pre-order แล้วถุงที่สำเร็จรูปอย่างนี้อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้อ๋อเป็นงานข้ามโคตรก็คือเป็นเซตที่เหมือน blend มาสำหรับในงานโดยเฉพาะนะคะ อันนี้จุดประสงค์เนี่ยเรา blend มาก็คือเพื่อที่จะบอกว่า ดอกไม้สมุนไพรอันนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับผม
เป็นเชิงสัญลักษณ์โดยใช้ดอกบัว
ครับผม
ดอกบัวเนี่ยมันแทนความหมายของ การที่เขาอยู่ในตมใช่ไหมคะแต่เขาก็อยู่ในระดับน้ำแล้วก็พ้นน้ำก็คืออยู่ในตมไม่หนีตม เหมือนคนอยู่ในโลกไม่หนีโลกเนี้ยค่ะแล้วเขาก็สามารถชูดอกเบิกบาน ขึ้นมาพ้นน้ำได้ก็คือไปลิงก์กับข้ามโคตรของงานเนี้ยค่ะ
อืม อืม
โดยเป็นเชิงสัญลักษณ์อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์บัว
ได้อันนี้เขาจำหน่ายหรือว่า
ก็
คงในงาน
คือมันจริงๆมันเป็น concept ของงานนะคะแต่ถ้าสนใจเนี่ยก็คือเป็น
อ่า
pre-order ไป
อ๋อเป็น pre-order เหมือนกัน
ใช่ใช่เป็น
ก็เข้าไปที่เพจของหมิงอาร์ตแกลเลอรี่หมิงอาร์ตสเปซ
หรือ ใช่ค่ะ
หรือ
หรืออาจจะติดต่อผ่านหมิงนะคะแล้วก็ให้หมิงติดต่อนิ้วอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้ได้ อาจารย์เชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการ
อยากให้มาชมนิทรรศการทั้งหมดนะคะเพราะว่ามีเนื้อหาที่
อ่า ครับ
อยากจะให้ทางพุทธ เนื้อหาพุทธศิลป์เนี่ยเข้าไปสู่ใจเราในชีวิตประจำวันคือมันเหมือนกับว่าเราถ่ายทอดธรรมะ มาเข้าถึงกับ คนได้ง่ายขึ้นนะคะผ่านศิลปะ การภาวนามาแล้วก็มาดื่มชา เนี่ยค่ะ
ได้ครับ
นะคะ
โอเคครับขอให้ประสบความสำเร็จครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ